どうも皆さんこんばんはสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาสู่ภาษาญี่ปุ่นในชีวิตจริง EP 13 นะ
ฉันรอเวลาให้ดาวตกมา เพราะฉันต้องภาวนาให้เธอหวนคืนกลับ
ครับผมแล้วก็วันนี้จะเป็นความยากระดับ N3 N2 นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนะอ่ะคอนเทนต์วันนี้นะครับผมก็เป็นที่ที่ผมไปถ่ายป้ายมาเหมือนเดิมนะครับทุกคนเนาะก็ คันจิก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่จะสอบกลางปีนี้เราก็มีประโยชน์นะครับหรือว่าสอบในปีถัดไปปลายปีอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็ใครที่ ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับหรือว่าอยากเรียนตัวต่อตัวเนี่ยก็สามารถทักมาหลังไมค์ได้เช่นกันนะครับ ให้มาดูกันเลยดีกว่านะครับป้ายนี้นะครับผมตัวแรกเลยนะครับตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับตัวนี้ทุกคนอันนี้ไฟมันโดนนิดนึงนะครับมองไม่ค่อยเห็นเนาะที่เรามันก็คือตัวนี้นะครับซึ่งอ่านว่า
禁煙นะครับ禁煙นะ禁煙
คืออะไรนะครับเรามาดูทีละตัวก่อนนะครับเนาะตัวแรกเนี่ยก็คือโฟกัสไปที่ตัวคินนะครับนะตัวนี้นะครับทุกคน เจอที่ไหนเนี่ยให้รู้เลยว่าแปลว่าห้ามนะครับแปลว่าห้ามเนาะมี verb ด้วยนะครับ verb ของมันเนี่ยก็คือคินจิรุนะครับคินจิรุแปลว่าห้ามอ่ะมาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ18歳未満の方の入場を禁じますนะครับก็มิมังนะครับแปลว่าต่ำกว่าเนาะมิมังตัวนี้นะครับ นี่นะครับมิมังเนาะ มิมัง ต่ำกว่า18ปีเนี่ยนะครับโนคาตะคือคนนะครับแล้วก็นิวโจก็คือการเข้าสถานที่นะครับก็คือการเข้าสถานที่ของผู้ที่มีอายุต่ำกว่า18ปีเนี่ย เราห้ามนะครับเนาะนั่นเองนะเพราะฉะนั้นมี verb ด้วยนะครับอ่านว่าคินเหมือนเดิมเนาะทีนี้ ย้อนกลับมาที่คินเอ็นนะครับเอ็นเนี่ยจริงแล้วนะครับมันมาจาก เคมุรินะครับผมนะซึ่งแปลว่าควันนะเคมุริแปลว่าควันเนาะซึ่งเสียงจีนก็คือเองนะครับเมื่อกี้เนาะรวมกันก็เลยเป็นคินเองแปลว่าห้ามสูบ บุหรี่นั่นเองนะครับให้ อ่ะนะตอนนี้คินเนี่ยก็ยังสามารถไปบวกคำอื่นๆได้อีกนะครับไม่ว่าเป็นคินชิเนาะเกงคินเนี่ยพวกนี้ก็สามารถเจอได้เยอะมากๆในชีวิตประจำวันนะครับเนาะ อ่ะถัดไป ต่อไปจะเป็นคำนี้นะครับเอคิโคไนวะสึเบเตะคิงเอนเดสนะครับนะเอคิโคไนเนาะเอคิก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแปลว่าสถานีรถไฟนะครับโคไนก็คือ ภายในบริเวณเนาะภายในบริเวณนะครับ เนาะบริเวณก็คือไม่ใช่แค่ข้างในเนาะรวมถึงบริเวณรอบๆอาคารด้วยนั่นเองนะครับสึเบเตะคิงเอนเดสนะครับสึเบเตะก็คือทั้งหมดนะครับแล้วก็คือ ในบริเวณสถานีทั้งหมดเนี่ยห้ามสูบบุหรี่เลยนะครับทีนี้ตัวซูเบเตะเนี่ยมีเรื่องน่าคุยอยู่นะครับผมเพราะว่าซูเบเตะตัวนี้เนี่ยนะคันจิตัวเดิมนะซูเบเตะเนี่ยมันอ่านว่าซูเบเตะใช่ปะถ้าลงท้ายด้วยเตะแต่ถ้ามันลงท้ายด้วยขู่ปุ๊บเนี่ยมันอ่านว่ามัตตะกุ ไปเลยนะครับอ่านว่ามัตตะกุเนาะซึ่งแปลว่าอย่างสิ้นเชิงไม่หรือว่า ไม่เลยนะครับเนาะมัตตะกุไนไม่มีเลยแต่มัตตะกุคังเคไนไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยนะครับเนาะ ก็สามารถใช้แบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเนาะว่าตัวสุดท้ายฮิรางานะเนี่ยมันลงท้ายด้วยตัวอะไรนั่นเองนะครับ ให้แล้วก็เนาะมัตตะกุสุเบเตะแล้วก็ยังมีเสียงจีนอื่นๆที่จะต้อง รู้นะครับอันเซนเนาะคังเซนเซนไตเซนยิงเซนบุเซนเซนนะพวกนี้เนี่ยก็ N4 N3 นะครับเนาะ N4 N3 คิดว่าทุกคนก็คงผ่านตากันมาบ้างแล้วเนาะใครก็ นะประมาณนี้นะครับถัดไป คำถัดไปเลยนะครับトイレ内でนะเขาอันนี้เขาจะอ่านว่าในนะครับนะトイレ内คล้ายๆโคในเมื่อกี้เนาะ นะครับในแปลว่าข้างในนะครับเนาะトイレ内で喫煙されると火災報知器が鳴動する場合がありますนะครับก็คือโต๊ะคือท่าหรือว่าพอนะครับเนาะ พอนะครับสูบบุหรี่คิเซงคือสูบบุหรี่นะครับสูบบุหรี่ในห้องน้ำแล้วเนี่ย คาไซโฮจิกิก็คือเครื่องดักควันนะครับหรือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เครื่องดักควันอันนี้แปลแบบ อ้อมมาเลยนะ จริงๆแล้วมันแปลตรงๆเนี่ยมันคือ ที่ ตรวจจับ อัคคีภัยนะครับเนาะเป็นเครื่องตรวจจับอัคคีภัยก็ได้นะครับเนาะที่มันภาชนะเนาะ แล้วก็เมโดก็คือร้องดังนะครับเนาะสั่นดังนะบายก็คือ กรณีนะครับเนาะทีนี้ไปดูคิสเองนิดหนึ่งนะครับนะตัวคิสเองตัวนี้นะคิสึนะครับเองนี่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้เนาะคิสึเนี่ยจริงแล้วมันมาจากคิสเต็งนะครับนะร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟเนาะซึ่งคิสเต็งส่วนใหญ่ก็สูบบุหรี่ได้นะครับเนาะแต่ก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะมีบางร้านที่เรียกตัวเองว่าคิสเต็งแต่ว่าสูบบุหรี่ไม่ได้ก็อาจจะมีแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยก็แทบจะทั้งหมดนะครับเนาะส่วนใหญ่เขาจะใช้คาเฟ่อะไรพวกนี้นะที่จะไม่สูบบุหรี่นะครับแต่คิสเต็งเนี่ยส่วนใหญ่ก็สูบบุหรี่กันเนาะนี่ก็ คิสเนี่ยนะครับเนาะก็ระวังสับสนกับเคยากุนะครับเนาะมันแค่เอาตัวปากออกไปก็กลายเป็นเคยากุแปลว่าการทำสัญญาแล้วตรงนี้ก็ระวังให้ดีนะครับ ให้แล้วก็คาไซโฮชิกิเนาะตัวนี้เรามาแยกชิ้นส่วนกันนะครับเนาะคาไซก็คืออัคคีภัยเพลิงไหม้นะครับเป็นนะคาไซไฟไหม้นั่นเองนะโฮจินะครับโฮแจ้งจิรู้แจ้งให้รู้แจ้งให้ทราบนั่นเองนะครับนะโฮจิ นี่ตัวนี้ก็อ่านว่าขีได้นะครับเนาะแต่ว่าในที่นี้คืออุซึวะนะครับภาชนะนั่นเองนะครับ ให้ ถัดไปนะครับเมโดเนาะเมโดเมโดก็คือการสั่นดังนะครับนะเนี่ยว่าเมนะ แล้วก็โดนะครับเสียง verb ก็คือนารุนะครับนารุเนาะนารุเฉยๆเนี่ยแปลว่าดังแปลว่าหล่อมาจากนาริมัสนะครับผมนาริมัสเนาะ เช่นเคไตกับนัตตะอย่างเงี้ยก็ได้เมซามาชิโดเคกับนัตตะอย่างเงี้ยเนาะเมซามาชิโดเคก็คือ นาฬิกาปลุกนะครับมันดังมันร้อง ก็ได้เนาะที่โดก็คืออุโกคุนะครับอุโกคิมัสเนาะขยับนะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะทีนี้มันก็โดก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับเนาะอย่างเช่นอุนโดออกกำลังกายเกงโดกริยาวาจาท่าทางเราจะเห็นว่ามีคำว่าเกงมีตัวพูดอยู่เนาะอีมัสนะครับอีมัสแปลว่าพูดคือคันจิตัวนี้ใช่ป่ะ เนาะแล้วก็โดก็คือขยับนะครับเราก็เลยกลายเป็น คำพูดคำจากริยาท่าทางอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็โคโดก็คล้ายๆกันแต่ว่า นี่จะเป็นกริยาท่านี้จะเป็นการลงมือทำเนาะการ เคลื่อนไหวการนะลงมือนะครับเนาะ ให้แล้วก็โดบุสึอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ขยับเนาะสิ่งที่ขยับสัตว์นั่นเองนะครับเนาะ โดบุสึก็คือสัตว์นะครับนะให้โอเคนะครับแล้วก็บายกาลิมัสก็รู้อยู่แล้วเนาะบายคือกรณีนะครับก็เลยประโยคนี้ครับผมก็เลยแปลว่าถ้าสูบบุหรี่ในห้องน้ำแล้วเนี่ยก็อาจจะมีกรณีที่ เครื่อง ดักควันมันดังเนาะเครื่องกันไฟเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับภาษาไทยไม่แข็งแรงนะครับเนาะ ให้แล้วก็แถมนี้นึงนะชินจูกุนะครับก็คือสถานีชินจูกุเนาะอิคิโจก็คือหัวหน้าสถานีนะครับนะให้วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะทำได้เช่นกันนะครับนะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ
ฉันรอเวลาให้ดาวตกมา เพราะฉันต้องภาวนาให้เธอหวนคืนกลับอธิษฐานขอวอนให้วันเก่า กลับคืนมาให้เป็น